โอเค เรามาเริ่มกันเลย อะไรโอ้โหช็อต หลุม2เพิ่มไปไหนแล้วกัน120 115แล้วกัน แข่งกันวะ go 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 พยายามตั้งสมาธินิดนึง <laughs> เสียงเบาไปปะ ผมว่าเสียงมันกำลังดีนะ ยกเว้นเสียงผมเบาเนี่ยแหละ <laughs> โอเคมาถึงหลุมที่2นะครับก็ สุ่มสนามสุ่ม หลุม ตีแบบช็อตก็คือเหลือครึ่งนึง คือพูดง่ายๆก็คือตีช็อตสุดท้ายพอดี ห้างนี้ก็ นี่ ขอ Pangya แล้วกัน มีอยู่ประมาณ18หลุม15นาที ชีตไม่ถึง ผ่านไปแล้ว2นาทีนะ ไม่กดคูณ2ไม่น่าทันจริง <laughs> หมดสักทีดิ หลุม2ลมนิ่ง145 145แหละ136ไม่ได้ได้139ได้ อีก8เจ้ ยากจริงเพราะว่า สนามมันโค้งอ่ะ <laughs> ผลอีก <laughs> อย่างตึงเลย ไอเรา control เยอะซะด้วยดิ เอา ลัดอีก โอ้ย17
ทางนั้นน่ะ มันโอบีเห็นเห็น
จ้าจ้าเสโอบีจ้า ไม่ไหวเว้ย9 นาทีโอ้ ยังไม่ถึง9หลุมด้วยซ้ำ ตีไงวะเนี่ย เชดเด้ไม่ได้สปินเยอะ โอ้ 1.9 โอ้14หลุม13หลุมไม่ได้แล้ว5 5 9 14 100 8 นาที
ทางนั้นน่ะ มันโอบีเห็นเห็น
ไม่สนละจ้าโอบีก็ช่าง เล่นไงวะเนี่ย ไม่ต้องการแล้วอ่ะ หมดเลยอ่ะ What the hell 20 20ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่17ได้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 ต้องได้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  ไม่ได้ก็ต้องตี7 นาทีโอ้โห โอ้12 11 9 10เอางี้เราตีแรงเพิ่มไปอีกประมาณ10หลาไปเลย <laughs> แค่มอง ก็ อึดอัด ไกลเกินอีก โอ้โหยังจะหมุนอีก ยอมใจว่ะ <laughs> สปินมานี่เลย อัดเถย <laughs> ต้องคอย ระงับตรงนี้ตลอด ตอนนี้ก็ 5 ทุ่ม 4 นาที ไม่ ทันไม่เนี่ย5 นาทีสุดท้ายอ่ะ <laughs> 2 หลาไม่ได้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  5 นาที5 นาที5หลุม เอาว่าต้องหวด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  <laughs> ต้องหวดอย่างเดียวอ่ะ ลมหนึ่ง ชี้เป่งแล้ว ลมหนึ่ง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 7 หลา โอ้ เวยเนย ตกน้ำหม่อมแปมเลย <laughs> โอ้ยตกน้ำ <laughs> 19แค่ ไกลเกิน ไม่เป็นไร หลุมดูด <laughs> 3 นาที 8 9โอ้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  ให้ตายเหอะเล็งดีๆก็ไม่ชอบ <laughs> ลนลานไปหมดแล้ว เนี่ยตีธรรมดาก็ได้ <laughs> ลนลานไปหมด โอ้โห2 นาที3 หลุม3 หลุม3 หลุมไม่ทัน มันลีลาตรงที่มันต้องรอตรงนี้แล้วมันก็ต้อง หมดเลย 12.5 ลงไป โอเค โอ้โห หลุม ยิ่งช้ายิ่งรีบยิ่งรีบยิ่งช้าอีก เอ้ย หลุมสุดท้ายหลุมสุดท้ายหลุมสุดท้าย โอเคผมพลาดเองที่ผมไม่รีบผมน่าจะรีบตั้งแต่แรก โอ้ย หนึ่ง ตีเต็มแม็กเลย ไม่ลง ทัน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  เออทัน อันดับเท่าไหร่วะเนี่ย ชื่อเราอยู่ไหนชื่อเรา อยู่ไหน <laughs> ดูไงนะ ดูไม่ทัน